เป็นนางแมวไปแล้ว ดูสิว่าหนิงจะผ่านการแต่งหน้าแฟนซีหรือเปล่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะจ๊ะ ได้หลายคนเลย
I'm learning how to do oh I did my eyeshadow. Hi. Got some talented makeup artists in here.
Look this Look this.
No, look at me. Look at Pat. Hold on, Pat, show your face. Yeah, you see Pat? No, Pat is a
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ จะบอกว่าพูดก็ไม่ใช่ตอบคำถามเลยละกัน <laughs> คำถามนะคะที่ถามเข้ามาไม่ว่าจะเรื่อง ผู้ชายประเทศนั้นเป็นยังไงประเทศนี้เป็นยังไงนะ ซึ่งหนิงตอบไม่ได้หรอกนะคะว่าหนิงจะพูดแบบพูดตรงๆเลยละกันเอายึกหน้ายึกหลังหาที่ก่อนหาแบบว่ากำลัง เขาเรียกอะไร ทรายหม่อง คือ เอาเป็นว่านะคะหนิงจะตอบแบบนี้ละกันว่าการที่เรานะคะ อยากจะได้สามี ชาวต่างชาติเนี่ย มันเป็นอะไรที่ มันจะบอกว่ายากมันก็ไม่ได้ยากจะบอกว่าง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันต้องลงมือทำโอเคปะมันต้องลงมือทำมันต้องลงมือหาเราจะไปพึ่งให้คนนั้นหาให้ทีคนนี้หาให้ทีมันไม่ได้นะคะที่เราจะเงยหน้าไปหาใครแล้วแบบไปขอพึ่งเหมือนกับเราไปยืมจมูกเขาหายใจอะไรเงี้ยมันยากนะคะซึ่งเราไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่เขาบอกว่าเขาจะหาให้เราเนี่ย มันเมื่อไหร่ มันสู้เราหาเองจะดีกว่าเพราะยังไงต่อให้เขาหามาแล้วคนที่ตัดสินใจจะเอาหรือไม่เอามันก็คือตัวเราถูกป่ะ หามาให้แล้วแล้วมันไม่ถูกใจตัวเองคุณจะเอาเหรอคุณก็ไม่เอาถูกไหมเพราะฉะนั้น คนที่จะทำแล้วถูกใจตัวเองที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละได้ไม่ได้ดีไม่ดีก็คือตัวเรานี่แหละค่ะที่เราจะต้องแบบว่าตัดสินใจเอาที่เราจะต้องแบบว่า เขาเรียกอะไรเลือกเอาเองเนาะซึ่งเรื่องที่ถามมาอะประเทศนั้นล่ะพี่หนิงพี่หนิงประเทศที่หนูคุยด้วยอยู่เนี่ยอย่างเช่นอเมริกาเนี่ย หนูคุยแล้วผู้ชายอเมริกาเป็นยังไง มันตอบไม่ได้นะคะหนิงจะบอกให้เพราะคนเรามันไม่เหมือนกัน อย่างเช่นผู้หญิงไทยอะถามถึงผู้หญิงไทยผู้หญิงไทยเป็นยังไง มันก็ตอบยากอีกแหละเพราะคนเราก็ไม่เหมือนกันหนิงก็ไม่เหมือนคุณคุณก็ไม่เหมือนหนิงคนเรามาต่างพ่อต่างแม่ต่าง ทุกอย่าง เนาะ คือสถาบันครอบครัวเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องมีอยู่แล้วเราต้องอยู่แล้วคนเราโดน สอนมาแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนิสัยใจคอก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ การที่เราจะไปบอกว่าเอ้ยคนนั้นจะต้องเหมือนคนนี้ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้หญิงประเทศไทยจะต้องเป็นคนที่แบบเอาใจเก่งที่สุด ทุกคนไหมไม่ใช่หนิงคนหนึ่งที่ไม่เอาใจนะคะหนิงเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเอาใจใครและหนิงเป็นคนหนึ่งที่ถ้าจะบอกว่าผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงที่อดทนหนิงก็คนหนึ่งอะที่ไม่ค่อยอืมจริงๆมันก็เลยอยากจะบอกว่ามันแล้วแต่คนตัวหนิงเนี่ยหนิงจะเป็นคนค่อนข้างที่แบบว่าลุยหลายคนจะบอกว่าหนูก็ลุยค่ะพี่ก็ลุยค่ะลุยแต่ความหมายของหนิงคือลุยเนี่ยลุยแตกต่างกันนะไม่ใช่ลุยทำงานหนักนะหนิงไม่ค่อยชอบตากแดดสักเท่าไหร่หนิงเป็นคนชอบอากาศเย็นๆนะคะซึ่งนี่แหละคือสไตล์ของหนิงเพราะฉะนั้นคำว่าลุยของหนิงล่ะลุยของหนิงคือหนิงเป็นคนที่คิดอะไรแล้วหนิงไตร่ตรองไตรไตร่ตรองแล้วลงมือทำเลยหนิงไม่มาคิดเยอะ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 แบบคือเขาเรียกอะไรเยอะเกินไปอ่ะมันก็ไม่รู้จะได้ทำเดินเหมือนว่าเอ้ยรอให้พร้อมก่อนค่อยทำหนิงก็ไม่เป็นแบบนี้นะเมื่อไหร่จะพร้อมอ่ะหนิงจะถามตัวเองว่าถ้าจะบอกรอให้พร้อมแล้วเมื่อไหร่มันจะพร้อมล่ะนี่คือสิ่งที่หนิงจะทำเพราะฉะนั้นหนิงจะไม่รอคำว่าพร้อมอยู่ในหัวหนิงหนิงเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ทำวันเนี้ยถ้าคิดว่าทำทำเลยทำแล้วมันถูกผิดแล้วค่อยมาว่ากันเอ้ยทำแบบนี้เฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยมันผิดเฮ้ยทำแบบนี้เฮ้ยมันใช่เว้ยมันไปแล้วคืออย่างเงี้ยเราก็จะต้องเดินตามถ้าผิดเราแก้แต่ถ้ามันถูกเราเดินต่อเลยนี่คือสไตล์หนิงคำว่าลุยของหนิงเป็นแบบนี้แต่ถ้าบอกไม่ใช่ว่าลุยทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็ไม่เอานะหนิงก็ไม่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ต่างกันเนาะซึ่งผู้ชายฝรั่งที่หนิงมาเจอและหนิงคุยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามีหนิงเองไม่ว่าจะเป็นสามีคนอื่นอะไรเงี้ยที่หนิงรู้จักอะไรเงี้ยค่ะฝรั่งหลายๆคนที่เขาดูเขาจะดูผู้หญิงไทยประมาณว่าผู้หญิงไทยเนี่ยน้อยคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเป็นคนนิสัยใจคอยังไงเขาจะศึกษาแบบนั้นมากกว่าเขาจะไม่คิดว่าเอ้ยผู้หญิงไทยทั้งทั้งไทยเนี่ยเป็นยังไงเขาไม่คิดแบบนั้นเขาจะคิดว่าคนเนี่ยที่เขาคุยด้วยน่ะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะเราผู้หญิงไทยเราก็ต้องดูว่าผู้ชายฝรั่งที่เราคุยด้วยนั้นน่ะเป็นยังไงเราจะไม่เอาเขาไปเปรียบเทียบกับใครเพราะเขาไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่ถามว่าทำยังไงทำไมประเทศนั้นเป็นอย่างนี้ประเทศนั้นเป็นอย่างนี้ประเทศนี้เป็นอย่างนี้ใช่หรือเปล่าก็ไม่ใช่ทำไมเขาบอกแต่ว่ามีแต่อเมริกาไม่ตาเอาคนอเมริกาเนี่ยชอบโกหกเหรอชอบหลอกลวงเหรอมันก็แล้วแต่คนนะคะเมียฝรั่งหลายๆคนที่ได้สามีชาวต่างประเทศประเทศที่อเมริกาเนี่ยหลายคนก็สุขสบายอย่างกับโอ้โหบ้านอย่างกับคฤหาสน์ทำงานดีผัวทำงานดีรวยเยอะแยะบางคนก็มาโอ้ยชีวิตแสนสาหัสเห็นไหมคะคือคนเรามันแตกต่างกันผู้ชายฝรั่งก็แตกต่างกันเราบอกไม่ได้ล่ะค่ะว่าอเมริกาจะเป็นยังไง อ่าฝรั่งเศสจะเป็นยังไง เยอรมันจะเป็นยังไง สวีเดนจะเป็นยังไงตอบไม่ได้ เพราะคนเรามันแตกต่างกัน นะอันนี้หนิงอยากให้คุณทำความเข้าใจแล้วก็ดูเป็นคนๆไปนะคะหนิงจะบอกแบบนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่แบบว่า เป็น standard สำหรับนิสัยของผู้ชายนะแม้แต่ผู้หญิงเราก็นี่ไม่เป็น standard คนเราดูเป็นคนๆไปแตกต่างกันนะแล้วการการที่เรามีเขาเรียกอะไรมีบุคลิกของเราเองเนี่ยมันจะเป็น ความเขาเรียกอะไรอะ บุคลิกของตัวเองก็คือความมั่นใจในตัวเองคือความภูมิใจของตัวเราเองอะเราจะไม่เหมือนคนอื่นทำไมเราต้องไปเหมือนคนอื่นเขาล่ะเพราะในเมื่อเราก็คือเป็นเราถูกไหมคะเราไม่เหมือนใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ยมันจะต้องมีคนหนึ่งแหละที่นิสัยใจคอคล้ายๆกับคุณแล้วก็ชอบสไตล์แบบเดียวกับคุณ ถูกไหมคะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับในจุดนี้ไม่มีใครเหมือนกันแล้วก็ไม่มีใครที่จะ เขาเรียกอะไรบอกคุณได้ว่า ประเทศนั้นผู้ชายประเทศนี้เป็นยังไงประเทศนั้นเป็นยังไงถ้าเขาบอกคุณได้นี่คุณโอ้โห มันขนาดฝรั่งเองเขายังไม่พูดเลยว่าเขาจะเหมือนกับคนนั้นทีคนนี้ทีเลยก็พูดยากนะคะแต่หนิงก็ไม่อยากจะไปฟันธงว่าที่เขาบอกแล้วมันคือยังไงก็แล้วแต่เขาเขาอยากพูดอะไรก็พูดไปแล้วแต่คนเนาะแต่นะที่หนิงที่มาอยู่ที่นี่และหนิงเห็นและหนิงเป็นเนี่ยหนิงอยู่หนิงเห็นเนี่ยตามตาหนิงอยู่เนี่ย เขาจะไม่เหมือนกัน สไตล์ใครสไตล์มัน นะคะอันนี้คือคุณก็ต้อง เชื่อมั่นตัวเองให้เยอะที่สุดแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้เยอะที่สุดในการเดินสายฝอวันนี้นะคะหนิงก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการที่เราอยู่มีโปรไฟล์แล้วแต่ทำไมไม่มีคนเข้ามาทักเลยทำไมไม่มีคนใหม่เข้ามาสนใจเราเลยอะไรเงี้ยค่ะหนิงจะไปสอนในห้องโค้ชเรียนที่หนิงสอนเป็นโค้ชอยู่นะคะใครสนใจก็ทักหนิงมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ สองห้าหนึ่งห้า เอ็น ไอ เอ็น จี นะคะขึ้นตรงนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ